สวัสดีครับสำหรับ เพื่อนๆทุกท่านเลย แล้วก็สำหรับ ท่านที่ติดตามช่องของ วีเค ตะลอนทัวร์ โดยเฉพาะ ท่านที่ ไปทำการรักษานะครับกับหมอใบ ที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี ก็วันนี้ผมมา แนะนำเส้นทางที่จะเดินทางไป นะครับ โดยส่วนมากนะครับ ผม ก็จะใช้เส้น ถนน พระราม2นะครับ แล้วก็มาตัดเข้าพระราม2ไปที่ธนบุรีปากท่อนะครับ วิ่งตรงไปอย่างเดียวนะครับ จนไปถึง แยกที่จะไป เพชรบุรีราชบุรีนะครับ ก็คือวังมะนาวนะครับ ถ้าซ้ายมือเราจะเดินทางไปที่ภาคใต้นะครับ ส่วนขวามือเราก็จะไปที่ราชบุรีนะครับ จาก แยกวังมะนาวมาประมาณสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่ไกลแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงปากท่อเนี่ยครับ เลี้ยวซ้ายไปจาก ปากท่อไปถึงอำเภอบ้านคานะครับ ที่ บ้านหมอใบจะใช้ระยะ เวลานะประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็คือ 70 กิโลเมตรนะครับ เราก็จะวิ่งตรงอย่างเดียวนะครับ จะผ่านไปที่ ชัดเป่าหวายนะครับ แล้วก็โป่งกระทิงนะครับ แล้วก็ตรงมาเลยนะครับ ก็จะมาถึง ตัวอำเภอเลยนะครับ เป็นโรงพยาบาล บ้านคานะครับ ด้านซ้ายมือ แล้วก็ตรงมานิดนึงนะครับ ที่จะไปสวนผึ้งนะครับ ก็จะเป็นพุตะเคียนนะครับ เราเลี้ยวขวาตรงพุตะเคียนนี่เลย นะครับ วิ่งเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ เราก็จะเจอบ้าน หมอดำนะครับ อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็นที่จอดรถ เดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปข้างในนะครับ ไปดู ว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ ครับเมื่อเรามาถึงบ้านหมอใบนะครับ ก็เป็นนพชนกคลินิกแพทย์แผนไทยนะครับ ก็มีใบอนุญาตนะครับ มีกระทรวงสาธารณสุขรับรองนะครับสำหรับ ของหมอใบที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับ เมื่อเรามาถึงนะครับ เมื่อเข้าไปท่านที่มาใหม่นะครับ เข้าไปก็ ต้องมาลง รายละเอียดก่อนนะครับ ว่าเป็นโรคอะไรนะครับ แล้วก็ กรอกรายละเอียดก่อนนะครับ แล้วก็จะมี พานสำหรับใส่นะครับ 24 บาท นะครับ กรอกรายละเอียดก่อนนะครับ นอกนั้นเราก็เอาเงินนะครับ 24 บาทนะครับ เกินได้ห้ามขาดนะครับ 24 บาทใส่พาน แล้วก็ นำไป นะครับบูชาไปไหว้ท่านท้าวสักกะเทวราช ซึ่งท่าน ท้าวสักกะนะครับเป็นเจ้าตำรับนะครับเป็นเจ้าของยาหม้อนะครับ ที่ เป็นสูตร นะครับ ของหมอใบของหมอดำนะครับ เนื่องจากว่าท่านท้าวสักกะท่านมา ลงมาเพื่อบำเพ็ญบารมีต่อนะครับ ก็ใครที่มารักษานะครับโรคกับ หมอดำนะครับเราก็จะได้แวะเข้ามานะครับ ซึ่งก็โรคที่รักษานะครับก็เป็นโรคเอดส์โรคมะเร็งนะครับโรคเกาต์โรคภูมิแพ้เบาหวานโรคหัวใจนะครับท่านสามารถ เข้ามา รับการรักษาหรือติดต่อสอบถาม ได้นะครับที่หมอดำนะครับตามหมายเลขโทรหรือตามเว็บไซต์ด้านล่างที่ผมลงในคลิปไว้นะครับ แล้วก็เมื่อเสร็จจากนั้นเราก็มีนะครับมานั่ง ฟังคำอธิบายหรือแนะนำการ ทานยานะครับแล้วก็จะมี ร้านกาแฟเล็กๆนะครับให้เรา สั่ง ได้นะครับหรือ ก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็น ยาสำหรับแผน นะครับแผนไทยเนี่ยนะครับก็จะมีพวกเกี่ยวกับใบทองพวก เบาหวานนะครับ หรือพวกกำจัดไขมันนะครับเราก็สามารถ มาเลือกดู นะครับ เพราะตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งรอกันนะครับนั่งรอว่า คุณหมอดำนะครับก็จะอธิบาย รายละเอียดต่างๆนะครับว่าการรักษาโรคยังไงและกินทานแบบไหนลักษณะแบบไหนนะครับ แล้วก็ทานวันละกี่มื้อกินอย่างไร แล้วก็มีอาหารอะไรที่แสลงนะครับที่เราทานไม่ได้ นะครับ ซึ่งตรงนี้ นะครับก็ จะมีรายละเอียด ให้เราอยากชัดเจนเลยนะครับซึ่งราคาหม้อยานะครับก็ตอนนี้อยู่ที่300 บาทนะครับ300 บาทต่อหม้อนะครับ ท่านที่เข้ามาก็สามารถ มาไม่ได้ก็สั่งซื้อทางไป เคอรี่ก็ได้นะครับอันนี้เป็นหม้อที่สั่งมาเลยนะครับซึ่งหมอใบก็รับส่งทางเคอรี่นะครับเอาหมอดำโทษทีนะครับผมเดี๋ยวไปฟังแกอธิบายดู
ครอบจักรวาลหรือทุกโรคเลย นะไม่หายที่โรคเดียวครับเดี๋ยวท้ายผมบอกว่าโรคอะไรที่ไม่หายให้ดูยาก่อนนะครับ และยาที่ผมทำพิธีการแจ้งอ่ะยาออกจากหม้อนะ ต้มน้ำผ้าเลยนะเนี่ย ยาที่ทำการแจ้งเนี่ยอย่างเงี้ยต้มน้ำผ้าเลยนะ เนี่ยห่ออยู่อย่างนี้นะ เดี๋ยวท่านไปถึงบ้านน้ำใส่นี่เลย ต้มกินไปเรื่อยๆอุ่นทุกวันเช้าเย็นกินไปให้แห้งขีดสุดท้ายเลยภายใน20 วันเนี่ยจะกี่วันแล้วแต่พอแห้งขีดสุดท้ายก็เติมครั้งที่2แค่นี้นะอย่าเติมขึ้นนะเติมครั้งที่2แค่นี้ แล้วเราก็กินจากครั้งที่2กินมาให้แห้งเลยทีนี้เติมครั้งที่3แค่นี้4 5 6 7 8 9 10แต่แค่นี้นะอย่าเติมขึ้นนะ แล้วยาวันสองวันต้องกลับถ้าไม่กลับเดี๋ยวมันบูดเปรี้ยงเป็นเชื้อรากลับซาทลอยอาสารพีกดต้มน้ำไว้มันจะหลุดนะให้อยู่ในหม้ออย่าไปยกยาวจากหม้อนะ ผมจะให้ดูยาเลยเดี๋ยวว่าห่ออะไรให้กินนะครับให้ดูเลย <coughs> พ่อหมอขี้เหล็ก พ่อหมอสะเดา พ่อหมอชะอม พ่อหนาหมอหรือตะเหนียวปลาหมอนะ พ่อหมอทองพันช่าง พ่อหมอตำลึงทองบ้านละเลเพชรสังฆาตแก้ลิสีดวงครับแล้วเนี่ยพ่อหมอฝรั่ง7 หมอด้วยกันรักษาหนักๆเลยนะนี้นะตั้งใจนะครับหายขาดนะ
เชิญเลยครับ
รักษาเอดส์มะเร็งเบาหวานโรคพุ่มพวงสะเก็ดเงินด่างขาวอันนี้ตั้งใจกินนะครับหายขาด
มาหาหมอสมุนไพรต้องกินน้ำสมุนไพร ครับ เนี่ยกินแล้วผิวพรรณดีเลือดดี
ส่วนปวดหลังปวดเอวกระดูกทับเส้นเอามาพึกเกา
ยาคะแนน
เนี่ยมาเถอะหายหมดแล้วครับ ไม่หายอยู่โรคเดียวคือไตที่ฟอกนะถ้าอาทิตย์หนึ่งฟอก 2 ครั้ง 3 ครั้งอ่ะอันนั้นกินได้แต่ไม่หายถ้าไตรั่วไตบวมไตวายไตเสื่อมจะเปลี่ยนไตมากินนะครับหายหมดละยาพวกนี้ที่ผมรักษามา 20 ปีนะ
เชิญเลยครับ น้ำฝาง ชาไทยกินไป ครับ ลดไขมันดี กินแล้วเลือดดี
เดี๋ยวท่านไปถึงบ้านถ้าน้ำใส่นี่เลย
บำรุงเลือด
น้ำขวดน้ำโพลิสน้ำที่เรากินเราใช้น้ำหุงข้าวน้ำประปานะใส่ให้เต็มเลย
ลดไขมัน ลดความอ้วน
แล้วเวลาต้มบนเตาห้ามปิดฝานะฟังให้ดีนะอย่าปิดฝาบนเตา พอเดือดแล้วเราทิ้งไว้ 2-3 นาที กลับข้างบนลงล่างกลับข้างบนลงล่างให้สุกอีก 2-3 นาที ให้ยกลงอย่าตั้งคาเตานะ ยกลงแล้วต้องไว้สูงๆอย่าไว้ต่ำนะ สูงอย่าไว้ต่ำนะถ้าไว้ต่ำเนี่ยเดี๋ยวเด็กหรือแมวไม่รู้จะหยิบของข้าม เนี่ยแต่ว่าของอยู่เนี้ย ถ้าเราหยิบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าข้ามยาอันนี้ไม่ได้นะให้อ้อมตรงนี้นะอ้อมเอานะครับ แล้วค่อยหาอะไรปิดเอาฝาหม้อจานถาดฝาชีใหญ่ๆเลย ปิดให้เลยนี้เลย หนูแมลงสาบที่ลงไม่ได้นะครับแต่ถ้าเอาจานเล็กๆฝาหม้อเล็กๆปิดมันจะอยู่ในวงหม้อ พอยาเย็นแล้วมันหอมถ้าหนูมีหนูแมลงสาบมันออกมามันก็จะลงไปเยี่ยวใส่หรือไปตกไปตายเอานะครับปิดให้เลยจ้า แต่ถ้าเราไม่มีหนูแมลงสาบเราไม่ต้องปิดก็ได้ แต่ถ้า คนที่ปิดอะเวลาอุ่นต้องเปิดฝาอุ่นนะอย่าปิดฝาอุ่นนะ พออุ่นเดือดจะยกลงกลับยาเลยเอาบนลงล่างก็กลับนะครับ ถ้าไม่กลับเดี๋ยวมันเป็นเชื้อราเดี๋ยวมันเป็นเชื้อรามันเป็นยาสดจะเป็นเชื้อราบูดเปรี้ยวไปเลยกลับซะ นะครับ แล้วทีนี้จะกิน เราไปหาแก้ววันนี้เลยนะ นี่แก้วนี้นะ จะทำตัวอย่างให้ดูเลยหาแก้วนี้เลย ตักน้ำเปล่าๆนะ2 ช้อนเนี่ย ตักน้ำสัก2 ช้อน เนี่ย2 ช้อนเนี่ยแล้วเราก็ทำตำหนิไว้นะ ตำหนิไว้ ห้าม เอาแก้วหรืออะไรลงไปตักไปจ้วงในหม้อนะห้ามนะให้ลินออกอย่างเดียวมันมีเคล็ดลับอยู่ค่อยๆลิน ถ้าสมมติเราลินเกินกำหนดที่เราขีดเนี่ยอย่าเทสูตรลงไปในหม้อนะแล้วก็อย่าเททิ้งอย่ากินเลยครับเดี๋ยวจะทำให้ดู สมมติว่าเราลินเกินมึงเงี้ย เนี่ยเกินเงี้ยอย่าเทคืนลงไปในหม้อนะแล้วก็อย่าส่วนไปอย่าเททิ้งอย่ากินเลยครับให้หาถ้วยแกงถ้วยแก้วขันจอกเล็กไว้ลูกเตรียมไว้ ส่วนที่เกินเราก็แบ่งใส่ถ้วยไว้ เนี่ยกะให้เหลือประมาณแค่นี้ ส่วนที่เหลือหาอะไรปิดเข้าไว้กันหนูแมลงสาบลงนะเหลือแค่นี้นะ เสร็จแล้วให้ท่านยกขึ้นเหนือหัวและอธิษฐาน เนี่ย ตรงนี้มีทุกคนนะถ้าใบเล็กมันก็จะมีตรงนี้เนี่ยสาธุเนี่ยนะเนี่ย สาธุท่านท้าวสักกะเทวราชข้าพเจ้าชื่อ นามสกุลเป็นอะไรเป็นเบาหวานความดันไขมันหัวใจปวดหลังปวดเอวปวดข้อปวดเข่าชาตามมือตามเท้าเลือดลมไม่ดีกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับสมองมึนงง เป็นอะไรบอกให้หมดเลยเป็นมะเร็งเป็นอะไรก็บอกไปนะครับเป็นเกาต์เป็นมะรุมะตอยก็บอกไปเป็นตับเป็นไตอะไรเราก็อธิษฐานของเรา เหมือนเราไปหาหมออะบอกให้หมดพอบอกเสร็จเรียบร้อยลงท้ายเลยทำใจให้มั่นเลยนะครับ กินยาหม้อนี้ขอให้หายวันหายคืนครับยกขึ้นเหนือหัวเลยดื่มทุกครั้งเลยก่อนกินยานะ แล้วเวลากินยาถ้าฟังดีนะถ้ากินยาถูกจะมีอาการเลย ถ้ามีอาการต่างๆในร่างกายเราแสดงว่าถูกนะร่างกายตอบรับเหมือนเรากินยาแก้ปวดพอกินสักพักมันหายปวดอันนี้ก็เหมือนกันแต่สมุนไพรเรามันเป็นอย่างนี้นะเนี่ยเป็นที่เป็นนะไม่เหมือนกันทุกคนละ บางคนกินรู้ง่วงเหงาหาวนอนอยากจะนอนอันนี้ถูกนะ บางคนกินแล้วปวดเมื่อยมึนงงอันนี้ถูกบางคนกินแล้วท้องถูกบางคนกินแล้วถ่ายกินแล้วเหือการไหลอันนี้ถูกเลยเพราะร่างกายตอบรับ หรือบางคนกินแล้วดีเลยกินแล้วกินข้าวได้นอนหลับหน้าตาสดใสร่างกายแข็งแรงเนี่ยอันนี้ถูกเพราะร่างกายเราตอบรับนะครับ ถ้ากินแล้วขมๆเฉยๆมันน้ำต้มผักอันนั้นเราไม่ถูกร่างกายยังไม่ตอบรับให้เอาหม้อไปครั้งหนึ่งอีกหม้อหนึ่ง ให้อีกหม้อเหมือนเดิมไม่มีอาการเกิดขึ้นหม้อที่สามไม่ต้องมาแล้วไม่ถูกครับเนี่ย บางคนนี่กินแค่นี้ข้าวกินไม่ได้เลยนอนไม่หลับสมองมึนงงไปหมดอันนั้นกินถูกเลยนะยิ่งกินยิ่งมึนยิ่งงงข้าวปลากินไม่ได้นะอันนั้นถูกเลย ถ้าทนไหวกินไปนะครับถ้าทนไม่ไหวให้ลดลงมาเหลือช้อนเดียวลดลงกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวร่างกายปกติกินข้าวได้นอนหลับสมองไม่งงเพิ่มเลยเช้าเราเพิ่มแค่นี้เย็นแค่นี้เช้าแค่นี้เต็มแก้วได้มากกว่านี้ก็ได้ นะแต่บางคนกินแค่นี้ดีกินแล้วกินข้าวได้นอนหลับหน้าตาสดใสร่างกายแข็งแรงเรากินแค่นี้แต่พอเพิ่มไม่ดีก็ให้ลดมาคงที่ดีอ่ะเพราะร่างกายเราต้องการแค่นั้นเองนะ เนี่ยตั้งใจเลยครับ ยาวันนี้จะเป็นลักษณะเนี้ย ทีนี้กินยาแล้วอาหารที่ห้าม ระหว่างกินยานะเนี่ยจะอยู่ในนี้แล้วหัวข้ออยู่ หน่อไม้เนื้อวัวเนื้อควายแม้กระทั่งน้ำแกงเลยนะอย่าไปแตะต้องมันนะ แล้วก็นมวัว นมวัวก็หมายความว่านมสด 100% ที่รีดจากเต้าอ่ะ นะนมนักเรียนเนี่ย 100% นมจืด 100% โฟร์โมส 100% แอรีนี่ 100% นมตาหมีกระป๋องเล็กๆก็ 100% อันนั้นน่ะที่ 100% นี่กินไม่ได้ แต่ถ้าเราจะกินก็ได้ต้องเอามาแปรรูป นมที่แปรรูปกินได้หมดพวกนมข้นได้ยาคูได้วาตามิลได้ลิปโตซอยได้นมถั่วเหลืองได้โอตินกล่องได้นมเปรี้ยวได้กาแฟกระป๋องนี่กินได้แต่นั้นก็แปรรูปมาแล้วสมมติเรากินไอศครีมน้ำถ้วยอย่างตักอ่ะ เขาจะใส่นมสดมาเขาใส่มาเราก็คนซะมันก็ไปแปรรูปไอศครีมแล้วกินได้นะครับ หรือเราจะกินนมสด 100% ก็ได้มาชงใหม่กาแฟใส่ไมโลโอวัลตินใส่แปรรูปซะกินได้หมดนะครับ ส่วนข้าวเหนียวตัวนี้สำคัญเลยข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่เป็นเม็ดๆเรารู้นะแต่ที่มันเป็นแป้งปนมาในอาหารบางอย่างที่เราไม่รู้มีต้องระวังนะ ขนมจีนแป้งสดเนี่ยใส่ข้าวเหนียวโจ๊กน้ำข้นๆหอมๆใบเตยเนี่ยใส่ข้าวเหนียวข้าวต้มกุ้ยหอมๆใบเตยน้ำข้นใส่ข้าวเหนียวข้าวมันไก่บางเจ้าใส่ข้าวเหนียว แต่ไม่ใส่ข้าวเหนียวกินได้หมดเนี่ยอย่างขนมจีนแป้งหมักเนี่ยกินได้เลยไม่มีข้าวเหนียวนะครับถ้าแป้งสดเราต้องดูเส้นล้วนๆกระด้างกระด้าง อันนี้กินได้แต่ถ้าเส้นติดๆกันของข้าวเปียกอ่ะอันนั้นระวังนะข้าวเหนียวทีนี้เราซื้อมาได้แป้งสดเนี่ยซื้อมาแล้ว เราก็มาตักน้ำเข้าถ้วยถึงบ้านแล้วก็ตักขนมจีนใส่ ไปหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเขย่าเนี่ยถ้าเขย่าเงี้ยถ้ากระจายอ่ะอันนั้นกินได้เพราะมันไม่เกาะตัวแต่ข้าวเหนียวมันเกาะตัวกันอยู่นะ เนี่ยกินก็ระวังแล้วกัน ส่วนของหวานทำได้ข้าวเหนียวมีพวกขนมใส่ไส้ขนมบัวลอยขนมไข่หงข้าวเม่าทอดขนมเทียนขนมเข่งขนมถ้วยขนมจากขนมบะบิ่นกะละแม ต้มแดงต้มขาวทั่วแปรเป็นศาสตร์พวกนี้ข้าวเหนียวทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ไม่มีข้าวเหนียวก็มีขนมครกไม่ใส่ลอดช่องไม่ใส่เปียกปูนไม่ใส่เปียกอ่อนไม่ใส่ขนมปลาจินไม่ใส่พวกกล้วยทอดนี่ไม่ใส่ซื้อกินได้เลย พวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมชั้นขนมมะแกงสังขยาไม่ขนมพวกนี้กินได้หมด สังขยาเราก็กินแต่ตัวไข่มันนะอย่าไปกินข้าวเหนียวเขานะคนคู่กันบางคนไม่เข้าใจก็กินข้าวเหนียวเข้าไปด้วยนะครับ และอีกสามขนมต้องระวังขนมกล้วยขนมถ้วยตะโก้บางเจ้าใส่ข้าวเหนียวนะครับกินต้องระวังนะ ทีนี้กับข้าวชั้นหนึ่งเมื่อกี้หน่อไม้เนื้อวัวเนื้อควายทีนี้มีกุ้งหอยปูสามอย่างน้ำจืดน้ำเค็มไม่ได้อย่าไปกินกันนะอย่าเป็นกุ้งเล็กกุ้งน้อยกุ้งฝอยกุ้งแห้งของน้ำจืดน้ำเค็มไม่ได้ปลาน้ำจืดทุกปลาไม่ห้ามหมูไม่ห้ามไก่ไม่ห้ามเป็ดไม่ห้ามไข่ไม่ห้ามปลาร้าก็ไม่ห้ามนะครับแต่ปลาเจ้าห้ามปลาเจ้าทำด้วยข้าวหมาก แล้วจะกินลาบยำ ได้ลาบหมูลาบไก่นะแต่ระวังข้าวคั่วข้าวเหนียวนะครับ ปลาทะเล ปลาหมึกปลากระเบนปลาฉลาม3อย่างแค่นั้นเนี่ย นะครับนอกนั้นกินได้หมดทั้งทะเลเลยพวกปลาทูนิ่งปลาทูเค็มปลาพงปลาขาวปลาอินทรีปลาป๋องปลาจวดปลาจะเม็ดปลาโอปลาลิกิวกินได้หมดทั้งทะเลนะครับ แล้วมันมีข้อสงสัยอยู่ข้อหนึ่งน้ำพริกคนเราต้องกินน้ำพริกทุกคนมันมีกะปิกุ้งนะกินได้มีตัวแก้ฟังให้ดีนะครับ ตัวแก้คือกระเทียมจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกี่ยวกับกะปิต้องใส่กระเทียมแล้วมันมีอยู่แกงไม่ใส่กระเทียม ต้องอธิบาย อย่างที่ใส่กะปิอ่ะกะปิทำกุ้งเราก็เอากระเทียมไปแก้นะ แกงคั่วใส่กระเทียมน้ำพริกเผาใส่กระเทียมน้ำพริกมะนาวใส่กระเทียมข้าวผัดกะปิเนี่ยใส่กระเทียมอันนี้เราไปไหนนอกบ้านเราซื้อกินได้เลยแต่แกงส้มอย่างเดียวซื้อกินไม่ได้เพราะเขาไม่ใส่กระเทียมเราต้องแกงเองใส่หอมใส่กะปิใส่กระเทียม แกงกับปลาน้ำจืดได้ปลาน้ำเค็มได้ปลากระป๋องได้แต่แกงกุ้งสดไม่ได้เนี่ยละเอียดนะตั้งใจ พอกินยาเสร็จใกล้ทานนี่ก็ ตั้งแก้วกินข้าวเลย อย่าทิ้งระยะถ้าทิ้งระยะจะกินข้าวไม่ได้จะนอนไม่หลับเนี่ยยามันนี้เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วในเมื่อเรากินดีแล้วอาการดีขึ้นพระเดินผ่านหน้าบ้านเราก็ตักบาตรตรวจน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านท้าวสักกะเทวราชเนี่ย พ่อหมอชีวโกพัฒน์พ่อปู่ยาเนี่ย แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเราทำเถอะครับมันจะได้หายกันไวๆนะครับ แล้วก็ วิธีกินยาก็ต้องทำใจให้มั่นเลยเนี่ยยาเนี่ยผมต้มมา20 ปีแล้วทำใจให้มั่นเลย กินไปเถอะเดี๋ยวหายหมดแหละครับ ตอนนี้ เบาหวานเนี่ยที่ผมรักษาดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวอันนั้นผมจะพูดต่างหากนะครับพอบรรยายพอฟังเสร็จผมจะพูดให้ฟังนะฮะตอนนั้นนะ
หน้าจอเริ่มจากนี้เราเป็นข้าวนะ
ไม่ซื้อหรอกไอโฟนอะเครียด